สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาดูแผนการเทรดในระบบของตัว Fusion นะครับ ในวันพุธ ที่ 22 2021 นะครับ แผนเทรด Fusion วันนี้นะครับ เรามาดูกันก่อน เมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อวานนะครับเราเกิดเห็นการทำ swing high ชุดนี้ ทำ swing low นะครับ แล้วขึ้นไปทำ swing high ที่สูงกว่านะครับ ที่สูงกว่าตรงนี้เราเห็นนะครับว่าทำ swing high ที่สูงกว่า แล้วจังหวะนี้นะครับ ลงมาทำ swing low จังหวะที่ทำ swing low นั้นเราจะเห็นว่าชุดนี้เนี่ย ครับมีการทำ swing low ที่ต่ำลงมาในรูปแบบนี้เนี่ย มันจะเกิดในรูปแบบของโทรโข่งนะครับ สามเหลี่ยมปากกว้างนั่นเอง จังหวะที่เราเห็นสามเหลี่ยมปากกว้างนั้น มันเป็น sideway ประเภทหนึ่งที่เราค่อนข้างที่จะเทรดยาก นะครับ ถ้าเราจะเทรดในรูปแบบของโทรโข่งนะครับหรือตัวแบบสามเหลี่ยมปากกว้างเนี่ย เราก็จะต้องเล่นในเทคนิคแบบตัวของ sideway ก็คือการ buy low sell high เพราะนั้นจังหวะนี้ที่เราเห็นอยู่แล้วว่าเป็นสัญญาณสวิง นะครับ โทรโข่งจากชุดนี้ เพราะนั้น จังหวะที่ตัวของ EU นั้นขึ้นไปทำ swing high ชุดนี้นะครับ เราสามารถที่จะ sell ตามจังหวะเทคนิคได้ คือการเข้าสัญญาณเทรดณจุดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย SL อยู่ที่ 109 150 ลงมาที่ 170 นะครับ นั่นคือจุดที่เราเทรดอยู่ เพราะนั้นตัวของ EU ตอนนี้ยังเป็นในส่วนของ สามเหลี่ยมปากกว้างอยู่ ดังนั้นนะครับเราจะ รอนะครับ ให้สัญญาณนั้นขึ้นไปทำ swing high ก่อน เพราะจุดเข้า buy ตรงนี้นะโดนทดสอบไปแล้วนะครับ ของเมื่อคืน วันนี้มีสัญญาณในการ sell ดังนั้นตัวของ EU นั้นเราจะรอจังหวะเล่น buy low sell high อยู่นะครับ เพราะนั้นเราต้องรอดูว่าเขาจะลงมาทำสวิง ที่ราคานี้ได้หรือไม่ ดังนั้นนะครับจุดสำคัญของตัว EU นะครับในฝั่ง sell เนี่ยมันจะมีจุด SL อยู่ที่ราคานี้ หรือว่าจุดเทรน ถ้า EU นะครับลงต่ำกว่า 1.1699 เนี่ย เราก็จะหาจังหวะนะครับ ในการที่จะ sell ต่อ แต่ตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่า EU นั้นเนี่ยเป็นกรอบ sideway อยู่ เพราะนั้นเราจะรอให้เกิดสวิงก่อน เกิด swing high นะครับ เราก็จะ sell เกิด swing low เราก็จะ buy นะครับ นี่คือแผนในการเทรดของตัว EU ในวันนี้ เรามาดูแผนของตัว GBP USD หรือตัว GU นะครับ ตัว GU เราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้นะครับ เป็นแนวโน้มของเทรนขาลงที่เรารอจังหวะ sell เพราะนั้นตัวของ GU นั้น ลงมาทดสอบนะครับ ของวันจันทร์นะครับแล้ววันอังคารเมื่อวานนี้ขึ้นไปทำ swing high แล้วมีสัญญาณในการเข้า sell นะครับ การเข้า sell ชุดนี้ เพราะนั้นเนี่ยเรา sell ตรงนี้นะครับ SL เราอยู่ข้างบนนี้ที่ 180 จุด แล้วลงมาทำมาทดสอบที่ swing low แล้วไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านแล้วมีการกลับตัวของตัว confirm ตรงนี้นะครับเราได้กำไรไปที่ 300 จุดหรือ 290 จุดนะครับ เพราะนั้นตัวของ เจ้าตัวของ GU นั้นเนี่ยเรายังเล่นในฝั่ง sell อยู่นะครับ เราเล่นในฝั่ง sell อยู่ โดยมีแนว ต้านสำคัญอยู่ที่ราคานี้นะครับ ราคาที่ 1.3692 วันนี้ถ้าตัวของ EU นั้นไม่ทำ swing high ที่สูงขึ้นนะครับ เรายังมองหน้า sell อยู่ เพราะตอนนี้สัญญาณของ GU เริ่มมีจังหวะ sell จากตัวของ โมเมนตัมเองและตัวของ rainbow เองที่ลงมา เพราะนั้นโอกาสที่ EU นั้น ถ้าเราเข้า sell จังหวะนี้แล้วลงมา swing low แล้วสามารถทำ swing low ใหม่ได้ นะครับ จะเป็นจังหวะที่เป็นแนวโน้มเทรนขาลงต่อ เพราะนั้นตรงเนี้ย มีจุดแนวโน้มของการเข้า sell นะครับ เราสามารถที่จะเข้า sell ในจุดนี้ได้ แล้ว SL นั้นเราก็จะวางอยู่ที่ใต้สวิงอยู่บน swing high ชุดนี้ เพราะเรามองว่าราคาไม่ควรที่จะขึ้นสูงกว่า high นี้นะครับ อันนี้คือแผนของตัว GU นะครับ หรือเราจะรอนะครับ เราจะรอให้เทรดเข้าตามจุดสวิงก็คือรอให้ตัว GU ขึ้นไปทำ swing high ก่อน แล้วค่อย sell ตามจังหวะ ครับแต่ตอนนี้เรา sell ตามโครงสร้างของตัว rainbow และตัวของโมเมนตัมนะครับ และสัญญาณตัว confirm ที่เป็นสัญญาณ sell เราสามารถ sell แบบนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัว GU นั้นเรายังมองในฝั่งขา sell อยู่ จนกว่าเขาจะทำโครงสร้างใหม่ให้เราเห็น เราถึงจะเริ่มวิเคราะห์ว่าจะเทรดแบบ sideway หรือจะเทรดแบบเดิมเทรดขาขึ้นขาลงต่อนะครับ ตัว UJ นะครับ ตัว UJ เราจะเห็นว่าตัว UJ นั้นเนี่ยทำสวิงนะครับ ให้เราเห็นอยู่แล้วว่า ลงต่อนะครับ swing low ลงมา แล้วเมื่อวานนี้เรารอจังหวะ sell ถูกไหม นี่คือจังหวะที่เข้า sell ของตัว GU GU เนี่ยมีจังหวะ sell ตรงนี้นะครับ จุดนี้ ให้ UJ นะครับ ตัว UJ มีจังหวะ sell ณจุดนี้นะครับ นี่คือจุดเข้า sell ของตัว UJ เราจะเห็นว่าชุดนี้เป็นชุดที่เราเข้า sell นะครับ SL อยู่ 150 จุด เราวิ่งมาทำ swing low เมื่อวานนี้ที่ 380 จุดด้วยกัน เพราะฉะนั้นตัวของ UJ นะครับ เรายังเป็นจังหวะนะครับ หาจังหวะ sell ของตัว UJ อยู่นะครับตอนนี้ การเกิดการทำ swing low ใหม่ได้แล้วนะครับ การ sell ตัว UJ นั้นนะครับ เราจะรอให้เกิดทำ swing high ขึ้นไปก่อน โดยที่ราคานั้นจะต้องไม่ผ่านโซน swing high นี้นะครับ ที่เป็นแนวต้านสำคัญที่ราคา 109.701 ครับตรงนี้จะเป็นโซน sell ทั้งหมดของเรานะครับ เป็นโซน sell ทั้งหมดของเราเลย จุดนี้ถ้าขึ้นมาได้เราจะหาจังหวะ sell จากตัวสัญญาณเทคนิคของตัว UJ นะครับวันนี้แผนของ UJ ก็คือ เราเล่นฝั่ง sell นะครับ เรามาดูทองคำทองคำเราจะเห็นนะครับจากที่เป็นกรอบ sideway แล้วเราดักเล่น swing buy low sell high อยู่นั้นเนี่ย เราจะสังเกตว่าตรงนี้นะครับ ลงมาทำสวิงแล้วมีจุดสัญญาณเข้า sell ณจุดนี้ สัญญาณเข้า sell ณจุดนี้นะครับ ในการจุดเล่น swing buy low sell high เนี่ยแล้วลงมาได้แค่ประมาณ 500 จุด แล้วมีสัญญาณในการกลับตัวขึ้นไป ครับเกิดการทำ swing low ที่ยกสูงขึ้นชุดนี้ ครับจังหวะที่เกิดทำ swing low ชุดนี้ที่สูงขึ้นเนี่ยแล้วเขาขึ้นไปทำ swing high เราจะสังเกตเห็นว่าตัวของโมเมนตัมนะครับ ของตัวทองคำนั้นอยู่ในฝั่ง สูงกว่าเส้น zero line ซึ่งเป็นสัญญาณ buy เพราะนั้นจุดนี้จังหวะที่เกิดสัญญาณนะครับ เราสามารถที่จะเข้า buy ทองคำณจุดนี้ได้เมื่อวานนี้ คือราคานี้นะครับ โดย SL เราอยู่ที่ swing low นั้นที่ 600 จุด แล้วราคาทองคำได้ขึ้นไปทำสวิงสูงสุดที่ 1,800 จุดนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะเห็นว่าตัวของทองคำนั้นทำ swing high ที่ยกสูงขึ้นแล้ว ครับเดี๋ยวเรารอจังหวะที่เป็น buy สังเกตตอนนี้มีจังหวะ buy จากตัวชุดของโมเมนตัมกับชุดของ confirm ครับโดยเข้า confirm เข้าไปแล้วก็ตัวของ rainbow เนี่ยมีจังหวะ buy และ SL ของทองคำวันนี้จะอยู่ที่โซนนี้ทั้งหมด อยู่ที่ราคา swing low ด้านล่างนี้นะครับ ชุดนี้ ที่ราคานะครับ 1757.89 ตรงนี้จะเป็นจุดที่ เป็น swing low นะครับ ที่ราคาทองคำนั้นจะต้องไม่อยู่ต่ำกว่าราคานี้ในการเทรดรอบนี้ เพราะฉะนั้นโซนนี้ทั้งหมดนะครับ โซนนี้ทั้งหมดนั้นจาก swing high ตรงนี้มาถึง swing low ชุดนี้ จะเป็นจุดที่เราเข้าสัญญาณจังหวะ buy ทั้งหมด เพราะฉะนั้นทองคำวันนี้เราเล่นในฝั่งขา buy นะครับ โดยมีจุด SL ครับอยู่ที่ราคา 1757.89 ซึ่งเป็นจุดที่ แนวโน้มของเทรนขา ขึ้นนะครับ ห้ามต่ำกว่าราคานี้ ดังนั้นตอนนี้มีสัญญาณ buy เราสามารถที่จะ buy ตัวของทองคำได้ แล้ว SL นั้นเราอาจจะมาวางไว้ใต้นี้ก่อน ครับเพื่อดูเขาทำสวิงต่อเราจะเข้าเทรดแต่ละชุดได้ที่โซนนี้ทั้งหมด วันนี้นะครับทองคำนั้นเราเล่นฝั่งขา buy UJ เราเล่นฝั่งขา sell นะครับ ตัว GU นั้นเราเล่นฝั่งขา sell อยู่นะครับ แต่ตอนนี้ยังเริ่มเป็นกรอบ sideway นะ ถ้าเขาลงทำ swing low ใหม่ได้นี่ยังเป็นแนวโน้มเทรนขาลงอยู่นะครับ ส่วนตัว EU นั้นเราเห็นแล้วว่าเป็นแนวโน้มของ ครับสามเหลี่ยมปากกว้างก็คือ sideway นั่นเอง เพราะนั้นเราจะเล่น buy low sell high นะครับนี่คือบทสรุปในการวางแผนเทรด ของตัวระบบ Fusion นะครับ